กว่าสิพลิกได้พี่น้องพุ้นนะ <laughs> สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสยofficial ครับ โอ้ย มื้อว่างวันนี้ครับ ว่าง บ่ได้ไปไส เอ้า ผักหวานยังหลาย แบบได้มากับยาย โอ้ย ปานฮังนกเนาะ กับไข่ <laughs> เสียงก็ยังบ่คืนนะพี่น้องครับ มื้อนี้นี่ ปกติสิเห็นแต่ไข่เจียวชะอมครับ มื้อนี้เฮามีผักหวานก็เลยกับไข่ ก็เลยมาลองไข่เจียวผักหวานป่าครับ แอ้มแจ่วปลาแดก แม่เฒ่าเฮ็ดไว้ให้ในตู้เย็นนะ มาลองลงมือกันครับ ก่อนเริ่ม EP นี้ ก่อนเริ่มลงมือครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำครับ มา เดี๋ยวขอลงมือเฮ็ดสักหน่อยครับ เดี๋ยวมากินมาซิมนำกันครับพี่น้อง ไปเลย อ้าว หอมฉุย หอมฉุย จักว่าสิแซ่บครับ เดี๋ยวขอเฮ็ดให้แล้ว แต่งจานแล้วไปซิมนำกันครับ มาครับพี่น้องครับ แล้วแล้วครับ อ๋อ พุ้นนะ คักขนาดเลย ไข่เจียวยอดผักหวานป่าครับ ปกติกินแต่ไข่เจียวชะอม ไข่เจียวผักเน่า มื้อนี้มาสู่พี่น้องชวนกินไข่เจียวผักหวานป่าลองดูครับ โอ้ย แอ้มจ้ำแจ่วปลาแดก สิเป็นแนวใดมาลองเบิ่งครับ แล้วก็หมากแตงแอ้มกัน ข้าวเช้าพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้ไปไส สภาพบ้านๆ เช้าๆ เลยนี่ หน้าตายังโอกโลกอยู่ มาชวนพี่น้องกินข้าวนำกันนะ ก่อนลงมือกินครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยนำหลายๆ นะครับ ใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้ว ช่วงนี้พาไปหาแนวพี่น้องมาสู่กินซะก่อน โอ้ย หอมฉุย หอมฉุย จ้ำแจ่วปลาแดก แล้วไข่พร้อม หวาน แซ่บ แซ่บ บ่เหม็นคือผักชะอมนี่ บ่เหม็นคือผักเน่า พุ้นนะครับ สุดยอด ผักหวาน ฮ้อน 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บ ชวนพี่น้องนั่งกินหน้าเฮือนเลย จ้ำแจ่วปลาแดกนัวๆ แซ่บข้าวเช้า <laughs> ลูกโดด อื้อหือ ทั้งเถิงมัน คำใหญ่ๆ คำโตๆ มา มา คักแท้พี่น้องเอ้ย หัวแซ่บนี่เฮ็ดกินแต่เหิง อุ้ย แจ่วบอง แจ่วปลาแดกเนี่ย ได้เข้าไป ได้เข้าไป เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ คักแฮะ นะครับ นะ แดก แจ่วปลาแดก คักอีหลี รถเกี่ยวข้าวแล้วมาแล้ว มาหลายทำงานเดินช่วงนี้ ข้าวเขาเริ่มออกแล้วครับ ช่วงนี้หน้าเก็บเกี่ยว จักเสียงหยังหยัง สีกมาเลยพุ้นนะ พุ้นนะครับ แล้วครับ พุ้นนะ คักแท้ แล้วครับ พอแล้ว เขาไปพร้อม หวานนวลๆ หอมๆ ไผบ่มักผักเน่าครับ บ่มักชะอม ผมแนะนำเลย ต้องเมนูนี้เลย ผักหวานป่า พุ้นนะครับ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน <laughs> ฮ้อน คักขนาดเลยพุ้นนะ ต้องผักหวานป่าเลย คักขนาด มื้อนี้เจ๊โซดาไปโรงเรียนแล้ว บ่มีคนอาละวาด หอมคักนัว โอ้ย หลุดกล้อง มาแล้วครับพี่น้องครับ มาต่อกันเลย พอดีติดขัดนิดหน่อยเมื่อกี้นะ ยังแซ่บคือเก่า ขอบคุณนะครับ <laughs> ไข่เจียวได้ครับ ไข่เจียวผักหวานเลย บ่แม่นพิซซ่านะ <laughs> แฮงแด้กับแจ่วปลาแดกแฮงคัก ตัดลูกโดดอีกนิดหน่อย ความจัดจ้าน ยอดผักหวานป่า ไผมักกินยอดผักหวานป่าครับ ไผมักกินผักหวานป่าต้องเข้าใจเลย EP ก่อนแกงใส่เสียดเนอ เกลี้ยงตับ คักขนาด หลายคำเลยนี่ ปั้นหลายหลาย <laughs> มื้อนี้ว่าง บ่ได้ไปไสครับ ของบ่มีส่ง งานบริษัทก็บ่มี มีล่ะครับ บ่มีของ ป๊าด พุ้นนะครับ นี่แกะออกให้เบิ่งเลย นี่ครับ เป็นผักหวานแค่นี้เลยข้างในครับ นี่นะ เห็นบ่ครับ <laughs> แด่แจ่วปลาแดก มีแฮงแซ่บปึ้งหน้า อยากได้ความจัดจ้าน จัดลูกโดดไปนิดหน่อย คักขนาด ไม่ผิดหวัง ต้องมีเฮ็ดซ้ำ เฮ็ดกินซ้ำอีกแน่นอน จัดกับแจ่วปลาแดกแฮงนัว กินอิ่มอักลาก <laughs> ฟังแล้วเสียงจ้ำ จักคำโตสู่พี่น้องหน่อยนะ ผักหวานนะครับ อันนี้ยอดผักหวานป่า แต่มันสิบ่คือผักหวานปลูกแหละ มันสิหอมออกหวานๆ ธรรมชาติครับ โอ้ เตะไปเต็กโต๊ะก็ได้ เอ้า <laughs> แล้วเดี๋ยวไว้ก่อนนำครับ อ่ะ นับแป๊บนึง กลางแจ่วปลาแดก <coughs> คักขนาด เอ้า พี่น้องครับ ก่อนจากกันไป ถือว่าเมนูนี้แซ่บ ผ่านเลย บ่เหม็นคือผักเน่าครับ หรือชะอม ปกติจะมีแต่ไข่ทอดชะอมครับ มื้อนี้มีไข่ทอดผักหวาน ยอดผักหวานป่า แถมจ้ำแจ่วปลาแดกครับ กัดแตงกวา หมากพริกหน่วย โอ้ย ถึง ก่อนจากกันไปครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสย Official นำนะครับ EP หน้าสิมีหยังมาสู่กิน หรือ EP หน้าสิพาไปเฮ็ดหยังครับ กดติดตามไว้ครับ บ่พลาดแน่นอน ความบันเทิงหลากหลาย ตอนนี้กำลังสิเปิดฤดูกาลครับ ทีมงานเมียจบมาแล้ว แบบฟอร์มเสื้อทีมงานก็มาแล้วครับ เฮฮาบันเทิงแน่นอนครับ เอ้า มาพบพ้อกัน EP หน้าครับ EP นี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย